วันนี้มากินกาแฟ บีคอฟฟี่กันนะคะ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟบีคอฟฟี่ เพื่อดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนผสมของกาแฟบีคอฟฟี่นะคะ มีอยู่ 26 ชนิด ใน1ซองนี้นะคะ อ้าว เจ้าเพียงคือโงยได้โงยดี ต้องการกำลังใจติ สันดิ หลักๆก็มีถั่งเช่านะคะ สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ทั้งหมดเป็นสารสกัดทั้งหมดเลยนะคะ มีใบแปะก๊วย แครอท บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็ งาดำ ข้าวบาเร่นะคะ มี 26 ชนิด โอ้ยไหลมาบูดอก ตามหลักที่ นะคะ ที่มีรูปภาพนะคะ ตามหลักๆที่มีรูปภาพนะคะ ค่ะ ก็มีเห็ดหลินจือ โสมใบแปะก๊วย ถั่งเช่า ที่มักที่สุดก็คือถั่งเช่าย่านอนนะคะ โอ้ย ข่อยมีบุญวาสนาข่อยได้กินถั่งเช่า เนาะ ถั่งเช่า ยามนี่ล่ะมันจะเป็นหนอน ยามหนาวเป็นหนอน ยามแล้งเป็นรากไม้ รากไม้ก็คือแบบนี้ค่ะ มาสกัดเป็นอาหารเสริมหรือว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ อ่ะ มาเล้งกินละที่นี่ ฉีกซองกันที่นี่ ฉีกซองกัน 1ห่อ มี 15 ซอง 15 ซอง แต่ละซองมี 20 กรัมนะคะ ฉีกละ นี่ค่ะ เข้มข้นนะ เทใส่เลย ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ นะคะ น้ำร้อนนะคะ นะคะ โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะคะ โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แก้วนี้ เหมือนจะแตก เอาแก้วใหม่นะคะ หอมถั่งเช่า เข้มข้นอร่อยนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังลงคลิป โอ้ย โดนแล้วไปแต่ตัดอ้อยเลย เดี๋ยวมื้อนี้จะลงคลิปตัดอ้อยให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จวดจวด มื้อนี้ละจะเสร็จจะแล้วค่ะ แล้วหยุดปีใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้รูซี่จะลงคลิปตัดอ้อยให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คอยดูนะคะ คอยดูนะคะ บ่รู้ นึ่งข้าวมือยังดำเลย โอ้ย ฟ้าวกินกาแฟแฮง ย้านบ่ทันตัดอ้อยนำเพิ่น เพิ่นสิตัดอ้อยน้อย จ่งอ้อยน้อยไว้ให้รูซี่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็กินนะคะ มาเด้อค่ะ มากินกาแฟนำรูซี่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย กล้องก็กลับทางบ่ได้ ก็ต้องกินแบบจั่งซี้ก็ได้ โปรโมชั่นวันนี้ของรูซี่นะคะ นี่นะคะ ห่อละ 300 นะคะเนาะ ห่อละ 300 นะคะ โอ้ย ข่อยก็เลยก็บ่ล้างมือข่อย ห่อละ 300 เด้อจ้าเด้อ พิเศษปีใหม่นะคะ โอ้ย ช่วงปีใหม่ สุดยอดเลยค่ะ พิเศษปีใหม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ นี่ไง แถมอีกหนึ่งซองนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ในราคา 300 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ 300 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาหารูซี่ได้เลยค่ะเด้อ ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะเด้อ 0613356921 นะคะ 0613356921 นะคะ เบอร์ใหม่จำบ่ค่อยคล่องปานใดค่ะ นะคะ ส่งฟรีนะคะ แล้วให้อีกปีใหม่ บื้ย รูซี่ก็มีแต่ให้กับให้แต่หือ ให้อีกปีใหม่ ให้หยังฮู้บ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวชิมกาแฟก่อน บ่เห็นกิน ก็ฟังเสียงกินเอาเด้อค่ะ แซ่บ ที่มีให้อีกใช่ไหมคะ สบู่ สบู่หน้าสวยหน้าเด้ง เบ้ย เด้งปานเลนเด้งดึง ให้อีกหนึ่งก้อน แต่ไม่ให้อีกแค่ก้อนเดียวนะคะ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ ให้อีกหนึ่งก้อนนะคะ นี่ ปาติโทรูซี่ นะคะ1ห่อนะคะ1ห่อใหญ่แถม1ซองเล็กแล้วก็แถมสบู่ หน้าสวยหน้าใสอีก2ก้อนนะคะปีใหม่ แค่ปีใหม่ นะคะแค่ช่วงปีใหม่นะคะรีบทักแชทเข้ามานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe หัวใจขิงข่ากระเทียมและใบมะกรูดด้วยค่ะโอ้ยเบาแล้วมันก็รั่ว ใช้ดีใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่า มันดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวนี้มันยุคโควิดเนาะค่ะเนาะ ยุคโควิดนะคะเราต้องทำร่างกายให้ร้อนเนาะค่ะเนาะ เห็ดหลินจือก็เป็นของร้อนเนาะค่ะเนาะถั่งเช่าก็เป็นของร้อน ใบแปะก๊วยก็เป็นของเย็นใช่ไหมทั้งร้อนทั้งเย็นอยู่ในร่างกายเรา แต่โควิดบ่มักของร้อนนะคะเด้อกินอะไร ไม่ชอบเป็นกรดกรดจากของร้อนนะคะทำร่างกายให้เป็นกรดเป็นด่างไว้ทำร่างกายให้ ร้อนซุซ่าไว้นะคะอากาศหนาวนะคะเนาะ มาเด้อไปกินกาแฟข่อยอุ้ย กินผู้เดียว กาแฟเต็มแก้ว โอ้โห อิ่มแทนน้ำเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กินกาแฟ1แก้วนะ เลอะมาก ตามด้วยน้ำร้อนนะคะหรือน้ำอุ่นนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นครึ่งแก้วนะคะ ที่ให้แนะนำกินน้ำอุ่นเพราะว่า กาแฟจะได้พุ่งผ่านเข้าในร่างกายจวดๆเร็วๆค่ะ ส่วนดีกับแฟนนี่เป็นยังไงเพราะว่า รูซี่กินแล้วโอ้ย ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะเหนื่อยอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมนะคะ ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วหนึ่งมักที่ว่ามันดูแลสุขภาพค่ะ นอนหลับดีนะคะอากินข้าวก็แซ่บแซ่บแต่ว่าต้องกินให้ ถูกช่วงนะคะ ถ้ากินตอนเช้าเนาะ กินข้าวนี่แซ่บตัดอ้อยนี่ดี แต่ถ้ากินก่อนนอนนะสำหรับรูซี่นะคะกินก่อนนอน โกนยุทธาถาดไผว่ากินกาแฟบ่หลับเฮ้ยรูซี่รับประกันเลยค่ะไม่กินกาแฟรูซี่นอนหลับตลอดค่ะ นอนหลับค่ะ บางท่านเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟท้องตลาดนอนไม่หลับ แต่กินกาแฟรูซี่ กินยามมื้อแลงก่อนนอนก็นอนหลับค่ะ เพราะว่ารูซี่กินทุกมื้อ กินทุกมื้อค่ะ นะคะ เราต้องทำร่างกายเราให้ ดูแลร่างกายเราให้ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดหลายค่ะ ต้องดูแลเจ้าของนะคะเนาะ ไม่มีใครดูแลร่างกายให้เรา ไม่มีใครดูแลสุขภาพให้เรานะคะ เราต้องดูแลเองนะคะ ต้องดูแลสุขภาพเองนะคะ ต้องดูแลสุขภาพเองนะคะเนาะ รูซี่คิดว่าสิดอกเนาะ แต่ก่อนนี่เห็นเจ้าของนะคะเนาะ กินกาแฟท้องตลาดนี่ เมื่อยสั่นก็ดีอยู่ดอกสำหรับผู้กินได้นะคะ แต่รูซี่ผู้ใดสิมาตั๋วก็ซ่าง อะ กินกาแฟแซ่บพะนะ กินปึ๊บ โอ้ย บ่พอ 5 นาทีดอกค่ะ เจ้าเขาส่งบับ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  จักเป็นจั่งใด เมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนออก ทางออกจะมาแต่ไสเหงื่อก็เลย บัดทีนี้แฮ่งกินไป เอ้า แฮ่งกินแฮ่งเพิ่มโรคตั๊ว กาแฟอิหยังวะ ซั่นเด้ โอ้ย โทษนะค่ะ พูดไม่เพราะ กาแฟหยังน้อ กินแฮ่งเป็นสักปั๊บปั๊บ แฮ่งเป็นจั่งซี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ซั่นเด้ รูซี่ก็เลยบ่กินกาแฟท้องตลาดอีกเลย เพราะว่ายิ่งกินยิ่งเพิ่มโรค เพราะว่าน้ำตาล มีน้ำตาล มีครีมเทียมนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เป็นครีมเทียมที่สกัดมาจากถั่วเหลืองนะคะ น้ำตาลก็สกัดมาจากกลูโคสที่แทนความหวานด้วยน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ รูซี่ก็เลยมากินกาแฟสุขภาพ กาแฟสุขภาพนี่ ชงให้กิน ชงมื้อละสองซองก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ารูซี่เน้นคำว่าสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเฮามีแค่เพียงสุขภาพเดียวนะคะเนาะ บ่มีไผดูแลให้เราได้ ให้โตเฮาได้นอกจากโตเฮาเองนะคะเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเด้อ เดินทางไปใดก็ขอให้ปลอดภัย ปีใหม่นี้กลับมาบ้านก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ เดินทางอย่างมีสตินะคะ อย่างมีสตินะคะ อย่าประมาทนะคะ เราก็ต้องปลอดภัยกับเรา เราก็ต้องปลอดภัยกับคนอื่นนะคะ ต่างคนต่างมีน้ำใจให้กัน เราก็มีน้ำใจให้เรา เขาก็มีน้ำใจให้เขา เราก็ต้องมีน้ำใจให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ กดไลค์ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้นะ อย่าลืมโปรโมชั่นนะคะ ขอบคุณค่ะ สนใจรีบทักเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรที่รูซี่ให้ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกับเพื่อน